พากันมาชม อันร้านนวดของแผนไทยเด้อค่ะมื้อนี้วันที่10เปิดวันที่เท่าใดก็
เปิดไหม 15 เปิดวันที่10เอาวันดีวันที่14
14พะนะ14 กุมภาโอ้วาเลนไทน์
14 วันวาเลนไทน์ วันดี
นี่แหละเด้อค่ะ แต่เจ้าของเด้ไปสะเมมาเปิดเบิ่งดู เปิดเบิ่งร้านเบิ่งดู
เชิญค่ะ
ว่าแล้ว อันนี้คือ นวดตามนี้มันบ่จ้ะ
จ้าตามป้ายเลย
ตามป้ายเลยพะนะ
ตามป้ายเลย
นวดผ่อนคลาย
นวดผ่อนคลายชั่วโมงครึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง200
200นวด
นวดเฉพาะจุด1ชั่วโมงละ 50นวด
10
oil 1ชั่วโมง 350นวดคอบ่าไหล่ 40นาที 100นวดเท้า40นาที100
นวดคอบ่าไหล่40 นาที100 ถือก็มู100
นวดเท้าไม่นวดนานเด้
ไหนมาดูข้างในหน่อย
ข้างในเชิญชมข้างในค่ะ
ข้างใน โอ้มีเตียงนวด3เตียง
นวด3เตียง
3เตียง
เว้นระยะห่าง
เว้นระยะห่าง
ระยะห่างช่วงโควิด
มีอะไรบ้างเนี่ย
มีทั้งแอร์มีทั้งพัดลม
มีแอร์1ตัวกำลังจะ ปรับปรุงอยู่นะคะยังไม่มีทุกอย่างเท่าไหร่เพราะว่าเห็นสภาพเหมือนจะกำลังเริ่ม
อ่างล้างมือ
อ่างล้างมือ
มีชั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าถ้า
ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้า
มีผ้าคลุมนวด
มีลำโพงฟังเพลงขณะนวดเพื่อผ่อนคลาย ดีดีดี
มีห้อง
โอ้สามารถธุรกิจดีแท้เนาะ
ธุรกิจให้เจริญก้าวหน้านะคะ
ให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะเปิดธุรกิจใหม่
ก้าวหน้า คุณหมออวยพรด้วยเจริญก้าวหน้า ด้วย
อันนี้เก้าอี้นั่งเล่นใช่ไหมนี่
เก้าอี้นั่งรอนวดค่ะ
อ๋อรอนวดนึกว่า
มีลูกค้ามาด้วย ได้เลย
สบายเลย เยี่ยม <laughs> นี่แหละเป็นเท่าแก่เนี้ยคนต่อไป
กึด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 
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาอุดหนุนค่ะ
เอาไหม
ขอบคุณนะคะทุกท่านลูกค้าที่มาอุดหนุนค่ะ
ขอบคุณนะคะ เชิญมาได้ทุกวันอะไรนะคะ
ค่ะ ทุกวัน ถ้าวัน
ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์
หยุดถ้าวันธรรมดาก็หลัง4 โมงเย็น
หลัง4 โมงเย็นก็จะมา
เป็นต้นไป
หลัง4 โมงเย็นถึง
เป็นต้นไป
เป็นต้นไปยังไม่มีกำหนด
ไม่เกิ น2 ทุ่ม
แล้วสามารถมานวดได้นี่ต้องเอาคิวไหมต้องโทรนัดล่วงหน้าไหมหรือว่าต้องมาร้านเลย
ต้องโทรก่อนก็ได้ค่ะฝากเบอร์โทรไว้อยู่
ต้องโทรก่อน เอาเบอร์โทร
0872243410
อะไรนะทวนใหม่สิ
0872243410ค่ะ
โอเค
เบอร์เดียวค่ะ
มีเบอร์เดียวนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะที่หน้ากิ่งกุดลังตลาดกลางกุดลัง
ค่ะ มาได้ค่ะ ตลาดกลาง ค่ะ
ค่ะ แค่นี้เด้อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้มาอุดหนุนเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศทางนอก อีกเทื่อหนึ่งก่อน
แถวนี้มันก็จะมีร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่น
ร่มรื่นบรรยากาศติดถนนหนทาง
โปร่ง โปร่ง
ไปมาง่ายสะดวกนะคะ
ถนนใหญ่
ทำเลเหมาะมากติดถนน ตรงข้ามเยื้องธกส.นะคะ
ต่อไปเป็นเซเว่นเด่น ที่เขากำลังสร้างเซเว่น
แค่นี้เด้อค่ะ